สวัสดีค่ะทุกคนต้อนรับเข้าสู่ Apinews ค่ะ วันนี้มีความโบ๊ะบะมาเล่าให้ฟังนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้แค่ไม่กี่วันเท่านั้นเองนะคะ มีชาว X นะหรือ Twitter ก็ส่วนหนึ่งเขาก็อ้างว่าเป็นชาวเกานะ แต่แอดก็ไม่สามารถไปรู้สัญชาติเขาได้ก็ไม่แน่ใจว่าสรุปนะเป็นชนชาติเชื้อชาติชนใดกันแน่นะคะ แต่มาบอกว่าน้อง lisa เนี่ยเอาจริงๆนะฐานะทั้งบ้านที่ไทยเนี่ย ดูจะยากจนกว่าแทกุกลาหญิงอีกคนหนึ่งนะคะ ออกมาพูดแบบนี้เลย เออ แต่ก็ไม่ใช่ว่าแอดจะทำอะไรไม่ได้นะคะ แอดก็เลยเอาข้อมูลมาเล่าให้ฟังต่อค่ะ ว่าตอนนี้จังหวะมันโบ๊ะบะซะเหลือเกินนะคะ หลังจากที่มีข่าวว่าน้องลิสไม่ค่อยมีฐานะสักเท่าไหร่ค่ะ เมื่อวานก็เลยมีการปล่อยข่าวตรงมาจาก แอล เอ เลยนะทุกคน บอกว่าน้อง lisa จะรดปากกาเซ็นสัญญาซื้อบ้านไปแววเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วราคาคือแรงมาก ราคาแรงจนแบบมนุษย์ปุถุชนจำนวนมหาศาลไม่สามารถจะซื้อได้นะคะ ก็เลยบอกว่านี่เหรอชั้นไม่รวยเธอก็รู้นะคะ เป็นการปิดจบให้เห็นเลยว่าอย่ามาพูดกันแบบนี้นะ เพราะว่าน้องน่ะมีมากมายจริงๆนะคะทุกคน ก็เลยแอบอยู่นิดนึงว่าแบบเออจังหวะมันได้นะคะ หลายคนก็มีความแอบสะใจอยู่ ซึ่ง ก่อนหน้านี้ก็มีการประติดประต่อรูปที่น้องนะเลี้ยงเจ้าลาบูบูอยู่ใช่ไหม แล้วก็มีเป็นประตูไม้อะไรแบบนี้ ตอนแรกแอดก็นึกว่าน้องอยู่ที่ไทยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ไปไปมาๆพอมาส่องจากภาพในบ้านของน้องที่น้องซื้อนะคะ อยู่ที่อะไรฮิวๆนะแอดป้อย Beverly Hills เนี่ยนะคะ ก็เลยรู้ว่า อ๋อ อยู่แคลิฟอร์เนียนั่นเองนะคะ นั่นแหละก็เลยจะเล่าให้ฟังว่าประตูที่เห็นเนี่ยนะคะ ก็คือบ้านหลังใหม่ค่ะ ใหม่เอี่ยมเลยที่แคลิฟอร์เนีย เบเวอร์ลี่ฮิลล์นั่นเองนะคะ ก็คือตอนแรกอะแอดก็ทำเล่นๆว่า น้องอะพาลูกบู้ย้ายเข้าบ้านใช่ไหม แล้วมีลูกบู้ใหม่ถึงกับต้องซื้อบ้านใหม่เลยเหรอ สรุปจริงนะคะ ย้ายเข้าหลังนี้จริงๆค่ะ โอ้โห เจ้าบู้นี่มันมีบุญบารมีซะเหลือเกินนะคะ แม่ซื้อบ้านใหม่ให้อยู่เลย และไม่ใช่เพียงเท่านั้นค่ะ ตอนแรกแอดก็ภาวนานะ สวดภาวนาอยู่ในใจบอกว่า น้องลิสเล่นบู้ไปนะลูก เออ อย่ามาถึงไอ้นี่เลย มอลลี่ แต่เมื่อเช้าน้องก็โพสเรียบร้อยละ <laughs> จบกัน ตอนนี้ได้เก็บเงินแล้วค่ะ แอดไม่ต้องหาซื้ออะไรของ Pop Mart แล้วนะคะ เพราะว่าตังค์ไม่พอแล้ว เพราะว่าน้องเนี่ยทำราคาขึ้นแรงมาก ก็ขอขอบคุณน้องลิสไว้ณที่นี้ที่ทำให้แอดได้ประหยัดตังค์ในกระเป๋าไปนะคะ แอดโบยเขาโล่งใจเลย ใช่ไหม พอน้องลิสเล่นมอลลี่ปุ๊บอะ เออ แอดกิฟต้องมีตังค์ให้กินขนมเพิ่มขึ้นแล้วว่าแอดกิฟตามไม่ไหวจริงๆนะคะ เออ มันไม่ใช่เท่านี้นะคะ นอกจาก จะมีการตอกหน้ากันแล้วอะใครใครบาว่าไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์หรือค่ะนี่มันไม่มีจริงนะคะก็ไปดูแม่แม่จีนกันบ้างนะแม่แม่จีนก็มีการถกเถียงกันแบบอลหม่านมากก็ดูจะตื่นเต้นกับน้องนะคะราวกับประกาศขึ้นบ้านใหม่เลยทีเดียวนะคะว่าเอ๊ะ น้องทำไมซื้อบ้านหลังนี้คิดว่าคุ้มหรือเปล่าคุ้มไม่คุ้มอะไรแบบนี้และส่วนหนึ่งก็บอกว่าอยากจะสมัครค่ะเป็นทั้งหนึ่งแม่บ้านตำแหน่งที่สองที่มาแบบว่าสูสีกันมาเลยก็คืออยากเป็นพี่เลี้ยงค่ะเลี้ยงอะไรเลี้ยงเจ้าเลิฟนะแล้วก็เลี้ยงเจ้าแคทของน้องด้วยต่างๆนานานะคะ ทุกคนคะมาคุยกันต่อเนาะในความเป็นแม่จีนทั้งหลายนะโอ้โหแอดป้อยเคี้ยวป๊อปคอร์นดันเข้าไหมเนี่ย อือหืออ่ะทุกคนเอาใหม่เอาใหม่เล่าต่อนะคะแม่จีนคอมเมนต์ว่าอะไรบ้างอะนะคะก็บอกว่ายินดีกับน้องที่เข้าบ้านใหม่อยากให้น้องสดใสมีความสุขแบบนี้ตลอดไป อ่าคนนี้บอกว่าบ้านที่นี่ราคาเท่านี้หรอฉันมองว่าควรจะเป็นส่วนตัวอีกหน่อยก็ดีนะอืมมีอีกคนนึงบอกว่าเธอคิดว่าบ้านที่นี่ถูกเหรอฉันคิดว่ามันแพงไปไม่คุ้มราคาเลยอะตอนนี้มีถูกกับแพงเถียงกันอยู่นะคะ ซึ่งถ้าถามใจแอดนะคะก็คือแอดว่าบ้านหลังใหม่นี่ราคาสมเหตุสมผลนะแล้วก็ถ้าเทียบกับบ้านที่เกาหลีใต้นี่ถูกกว่าด้วยนะทุกคนเพราะอะไรเพราะว่าที่เกาหลีใต้เนี่ยสองร้อยล้านบาทใช่ไหมในซองบุกดงใช่ไหมแต่ว่าอันนี้คือหนึ่งร้อยสี่สิบห้าล้านบาทแต่อยู่แคลิฟอร์เนียเลยนะซึ่งอันนี้ก็มีหลายคนมาบอกว่าถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยบ้านในทางของ แอล เอ เนี่ยราคาดีนะถ้ามีตังค์นะคะแต่ว่าพอไปเทียบกับพื้นที่ของเกาหลีใต้ตรงนั้นนี่ก็คือราคาค่อนข้างจะสูงโดดมากเลยทีเดียวเนาะ
เก็งกำไรได้ด้วยแอดกิฟ
เก็งกำไรได้ทั้งสองจุดใช่ไหม
แล้วก็ที่บ้านที่อเมริกาไปดูข้อมูลมาคือคนน่ะเขาแย่งกันซื้อเลยทำเลเนี้ย
ยังไงยังไงให้แอปเปิลเขาเล่า เอาเหรอที่อเมริกาใช่ไหม
ก็คือถ้าน้องจะขายก็มีคนรอซื้ออ่ะ
ก็คือเรียกว่าแล้วคือคนน่ะรอซื้อในพื้นที่ตรงนี้อยู่แล้วเพราะว่า
ใช่
มูลค่าแค่ซื้อมันก็เตรียมเพิ่มแล้วนะคะบวกกับการน้องเอามารีโนเวทให้เป็นบ้านสไตล์อังกฤษใช่ไหมเป็นอังกฤษแบบว่าเออวินเทจอ่ะ
วินเท จ สวยเลย
คือทุกอย่างก็จะแพงขึ้นอีกและทุกคนรู้หรือเปล่าว่าอะไรที่จะทำให้ราคานั้นพุ่งดีดที่สุดเท่าที่จะดีดได้
ชื่อเจ้าของบ้าน
ชื่อเจ้าของบ้านว่าฉันซื้อต่อจาก lisa แล้วจะได้เจอ lalisa มาเซ็นอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นก็แบบบ้าบอไม่ไหวนะคะน้องจะมาเซ็นไหมแอดหรือว่าให้ทนายมา
น้องมาเองเลย
ก็ไม่แน่ใจเนาะน้องมาเองเนาะ อ่ะพูดเหมือนจะซื้อต่อจากน้องแล้วตอนเนี้ย <laughs> น้องมาเอง นั่นแหละก็เลยบอกว่าโอ้โหแต่ละที่แต่ละแห่งที่น้องทำไว้เนี่ยมันคือมูลค่าเพิ่มมันเป็นเรื่องของทรัพย์สินเป็นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ทั้งนั้นนะคะแต่ถ้าถามใจแอดแล้วก็โอ้โหเทียบดูแล้ว
ดีไม่ดีบ้านหลังข้างๆราคาขึ้นแล้วด้วย
ในเกาหลีใต้นี่ก็แพงเกินไปจริงๆแหละถ้าเทียบกับหลังนี้นะแอดโปยตะโกนมาอีกบอกว่าบ้านในพื้นที่ละแวกใกล้เคียงนะเขาเรียกว่า neighborhood ทั้งหลายเนี่ยราคาพุ่งขึ้นสูงไปอีกนะคะเพราะว่าเป็นเพื่อนบ้านของ lalisa ไปแล้วนั่นเองนะ แอดโปยแล้วถ้าข้างๆเป็นจัสตินบีเบอร์เป็นอะไรเงี้ยเขาก็ดันกันเองอยู่ป่ะราคา
โอ้
ดันกันไปดันกันมานะคะทุกคนอืมประมาณนั้นนะจ๊ะเพราะบอกเลยว่า คือแต่ละหลังตรงเนี้ยเขาก็จะมีระบงระเบียงมีสวนสวยเวลานั่นคนคนดังในละแวกบ้านเดียวกันก็แบบมาปาร์ตี้อะไรอย่างนี้
คือลาบงลาเบีย
มาพงมาพูพูวิลล่าอะไรกันแบบนี้
ไม่ใช่พูลวิลล่าเรา
<laughs> ไม่ใช่หมายถึงว่าเป็นสระที่อยู่ในวิลล่าของน้องสิไม่ใช่หมายถึงพูวิลล่าบางแสนของเราอย่างนั้นไม่ใช่ ฟังแอดเมนต์ไปแล้วมาฟังคอมเมนต์แม่จีนต่อดิจ๊ะ แล้วก็มีคนบอกว่าเมื่อวานแฟนๆเกาหลีเพิ่งจะบอกเองนะว่า lisa ไม่รวยแล้วก็ใช้ชีวิตยากจนวันนี้มีข่าวซื้อวิลล่าใหม่ในสหรัฐเป็นยังไงล่ะโดนตบฉาดใหญ่เลยทีเดียวนะคะเพียอันนี้แอดเติมเองนะ แล้วก็บอกว่า ขอฉันแต่งงานกับเธอได้ไหมอ่ะคนนี้ถึงขั้นขอย้ายเข้าด้วยวิธีการขอน้องแต่งแล้วนะคะ แล้วก็คนนี้บอกว่าซื้อบ้านใหม่หรอแล้วไม่ยอมมาเล่าให้ฟังหรอนะมีความรู้สึกน้อยใจอ่ะเขาก็รู้กันทั่วโลกแล้วนะคะทุกคน แล้วก็มีคนบอกว่า lisa ก็อวดบ้านไปเลยสินะคะแล้วก็บอกว่ามีอีกคนมาลงรูปว่าแต่น้องก็ลงภาพแบบแค่แอบๆให้รู้นะไม่ได้มาแบบประกาศอะไรนั่นก็คือภาพเจ้าบูกับประตูบ้านนั่นเองนะคะนี่ แล้วก็มีคนบอกโอเคที่รักเธอสุดยอดมาก แล้วก็อีกคนนึงคุณมากกี้เจ็ดสี่หนึ่งศูนย์นะคะบอกว่าประจำการแบบนี้ในสหรัฐแล้วพร้อมจะเริ่มเส้นทางอาชีพใหม่อย่างแน่นอน แล้วอันนี้นะคะก็บอกว่าจริงๆอยากจะให้สื่อเนี่ยปิดเป็นความลับหน่อยในเรื่องมูลค่าต่างๆของน้องลิสนะคะไม่ว่าจะเป็นค่าฤหาสน์หรูและรถจำนวนนับไม่ถ้วนนะและฉันก็ยังแอบคิดว่าน้องลิสน่าจะมีเรือยอชต์และเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวด้วย อันนี้ก็น่าจะห่วงในเรื่องความปลอดภัยของน้องอะนะคะ แล้วคนนี้ก็บอกว่าตอนนี้รู้สึกว่าเจนใหม่เนี่ยกำลังจะมาแรงแต่ก็ไม่สำคัญหรอกตราบใดที่เรายังเป็นที่พูดถึงและพวกเขารู้ว่าเราเปล่งประกายสักแค่ไหนนะคะ เออก็เลยไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ มันเกิดการเปรียบเทียบอะไรยังไงเกิดขึ้นนะคะ แต่ที่แน่ๆนะน้องลิสของเราเป็นดาวฤกษ์นะคะทุกคนอ้อ oh no oh no ไม่ใช่ดาวฤกษ์ เป็นพระอาทิตย์ค่ะ แสงของน้องนั้น ดาวฤกษ์อาจจะเล็กไปนะคะ ถามว่ามีแสงในตัวแน่นอน แล้วก็นี่แหละค่ะ เจิดจ้าไปทั่วโลกแบบนี้ เพราะฉะนั้นใครจะกลบนี่ก็คงจะยากหน่อยอะนะคะ ก็มีคนตั้งคำถามต่ออีกเหมือนกันว่า เอ๊ะ ทำไมเรื่องของการซื้อบ้านซื้อวิลล่าใหม่ของน้องที่เบเวอร์ลี่ฮิลล์เนี่ย ที่แพงมากๆเนี่ยถึงออกมาเป็นข่าวในช่วงนี้ หลายคนก็มองไปว่าจริงๆมันไม่ใช่ข่าวหลุดหรอก มันเป็นความตั้งใจหรือเปล่านะคะ ซึ่งสำหรับแอดเนี่ย แอดก็จะมองในแง่มุมของ การ พี อาร์ อยู่เหมือนกัน ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่มาจากตัวน้องโดยตรงนะคะ แต่อาจจะเป็นบริบทรอบข้าง สังกัดใหม่ไหม อ่า หรือว่าแบรนด์ที่จะโคกับน้อง หรืออะไรหรือเปล่า หรือว่าน้องอาจจะแอบมีทีม พี อาร์ บริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกหนุนอยู่อะไรแบบนี้ ซึ่งเขาจะรู้นะคะว่าการอนุญาตให้ปล่อยข่าวแบบไหนจะทำให้ภาพลักษณ์น้องเป็นยังไง ซึ่งแอดบอกเลยว่าภาพลักษณ์แบบนี้เหมาะสมกับการโกอินเตอร์ยิ่งยิ่งขึ้น เหมาะสมกับการก้าวเข้าไปสู่ค่ายใหม่ด้วย เพราะฉะนั้นติ๊กถูกหมดทุกข้อเลยนะคะ โอเค ได้หมดเลยนะ แต่ก็หวังว่าคงจะไม่ได้มีอะไรที่เป็นส่วนตัวมากไปกว่านี้ออกมา เพราะว่าก็ต้องนึกถึงในแง่ความปลอดภัย แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ย หมู่บ้านแบบนี้ระบบความป้องกันนี่ก็คือขั้นเทพอยู่แล้ว ไม่ต้องนึกถึงอุปกรณ์กล้องเทคโนโลยีต่างๆ ไหนจะพิกาด ไหนจะระบบเซ็นเซอร์ ไหนจะแบบโอ้ย ทุกสิ่งที่เรานึกไม่ถึงอะค่ะทุกคน อยู่ในบ้านน้องเรียบร้อยแล้ว รวมไปถึงเจ้าบูบูด้วยนะคะ อ่ะ วันนี้แอดมาเมาส์ประมาณนี้ก่อนนะคะ บอกว่าจังหวะมันช่างได้โบ๊ะบะจริงๆ เออ คำว่าจนสะกดยังไงก็คือสะกดไม่เป็นแล้วนะคะ สำหรับน้องลิสของเรา เป็นความภูมิใจผู้หญิงเก่งที่หาเงินเองใช้เองไปเลย